เกตการณ์หรือว่ามา
ครับจุดประสงค์คือเดินทางมาให้กำลังใจนะครับ เพราะว่ากลุ่ม ผู้ถูกกล่าวหาหลายท่านที่วันนี้จะจะต้องรอมาฟังคำสั่งของพนักงานอัยการเนี่ยว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่และถ้าสั่งฟ้องไปถึงศาลเนี่ยจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่ใน สิบแปด คนนี้นะครับมีหลายคนที่ต่อสู้ร่วมกันมานะครับ กับ กลุ่มขบวนการประชาธิปไตยต่างๆนะครับอย่างกรณีของคุณไผ่ดาวดินนี่เราก็ร่วมกันรณรงค์ตั้งแต่โหวตโนไม่รับรัฐธรรมนูญนะครับ คุณไผ่จัดที่ขอนแก่นมขนะครับผมก็ไปบรรยายให้ครั้งสุดท้ายนะครับแล้วอีกไม่นานก็โดนคดีทันทีนะครับของคุณไผ่นะครับหรือว่าอีกหลายๆคนไม่ว่าจะเป็น คุณอดิศักดิ์สมบัติคำนะครับคุณณัฐพัฒน์ อัคฮาดสองท่านนี้ก็เคยเป็นอดีตผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่นะแล้วก็คุณไบรท์ชินวัตรจันทร์กระจ่างนี่ก็เคยทำงานกับเยาวชนของนนทบุรีของเครือข่ายของพรรคอนาคตใหม่มีอีกหลายๆคนครับเรามี รู้จักมักคุ้นกันมานานนะครับตั้งแต่รณรงค์เรื่องประชาธิปไตยตั้งแต่เข้ามาทำพรรคการเมืองด้วยกันนะครับจนวันนี้พรรคถูกยุบไปหลายคนก็มาเคลื่อนไหวในเรื่องของของของประชาธิปไตยนะผมคิดว่า อยากจะฝากนะครับไปถึงบุคคลผู้มีอำนาจในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะครับตั้งแต่พนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพนักงานอัยการหรือแม้กระทั่งผู้พิพากษานะครับผมคิดว่า หลักใหญ่ใจความที่จำเป็นจะต้องคำนึงถึงให้มากที่สุดนั่นก็คือว่า กลุ่มคนเหล่านี้ไม่ใช่อาชญากรนะครับเขาก็เป็นคนที่หวังดีต่อชาติบ้านเมืองเขาอยากจะเห็นบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงเขาอยากจะให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนะและเขาก็ใช้เสรีภาพตามที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้นะครับ อยากจะฝากว่าการใช้การตีความกฎหมายต่างๆเนี่ยถ้าคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพเป็นหลักนะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อต่อบ้านเมืองนะนอกจากนั้นแล้ว ตามรัฐธรรมนูญกลุ่มคนเหล่านี้ทั้งหมดก็ได้รับการสันนิษฐานว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แม้เขาจะถูกกล่าวหากี่คดีความก็ตามแต่เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะสิทธิ์ในการได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนี่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของกระบวนการยุติธรรมเราตอบคำถามให้กับสังคมทั้งคนไทยและนานาชาติไม่ได้หรอกครับว่า บุคคลที่ถูกกล่าวหาในคดีฆ่าคนตายขายยาเสพติดจำนวนมากยังได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแต่กับกลุ่มคนเหล่านี้เป็นผู้ถูกกล่าวหาในเรื่องของการใช้เสรีภาพในการแสดงออก ถ้าพูดกันง่ายๆคือเป็นคดีความในทางการเมืองนั่นแหละนะครับแต่กลับไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนะครับเพราะฉะนั้น อยากจะฝากถึงประเด็นนี้และสุดท้ายนะครับผมคิดว่าการใช้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้าห้ำหั่นกันแบบนี้ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อใครทั้งฝ่ายใดเลยนะครับถ้าหากเราคิดกันว่า น้องๆพี่ๆเหล่านี้ที่กำลังถูกข้อกล่าวหาในคดีหนึ่งหนึ่งสองนั้นเนี่ย เราคิดว่าจะต้องจัดการเขาให้อยู่ต้องเอากฎหมายมาปิดปากเขาผมกลับเห็นว่าวิธีการนี้ปิดปากเขาไม่ได้หรอกครับ ถ้าเราเห็นว่าพวกเขา มองสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เหมือนคนรุ่นก่อนหรือคนรุ่นผม นะวิธีการเอาเขาเข้าไปขังคุกไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ เขาจะไม่มีทางเปลี่ยนวิธีคิดแน่นอนไม่ได้มีทางเปลี่ยนมุมมองแน่นอนยิ่งจับยิ่งบานปลายยิ่งยัดข้อหายิ่งบานปลายอยากจะฝากผู้มีอำนาจทั้งหลายว่าลองคิดทบทวนให้ดีว่าการเอาหนึ่งหนึ่งสองมาปิดปากเอาหนึ่งหนึ่งหกมาปิดปากแบบนี้ จะได้ประโยชน์ต่อใครไม่ได้ประโยชน์ต่อใครทั้งสิ้นครับการชุมนุมของเขาก็ยังเดินหน้าต่อไปต่อให้เขาก็ประกาศทุกวันว่าถ้าแกนเขาโดนจับเขาก็เดินหน้าต่อ แล้วถามว่าเจเนอเรชันนี้คนรุ่นนี้เนี่ย ผมตีว่าอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ขึ้นทั้งกลุ่มเนี่ยทั้งกลุ่มเนี่ย จะ ให้เขาคิดอ่านอย่างไรต่อสภาพสังคมไทยต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้าคุณเอาหนึ่งหนึ่งสองมาใช้แบบนี้อยากจะเปลี่ยนทัศนคติเขาอยากจะให้เขามีทัศนคติที่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ผมว่าใช้วิธีการเอาหนึ่งหนึ่งสองมายัดใส่กันอย่างนี้ไม่ได้ผลครับตรงกันข้ามต้องเปิดพื้นที่ให้พูดคุยกันมากกว่าเดิม
ค่ะกรณีทางในส่วนของสส ของก้าวไกลอะค่ะ ถ้าในชั้นศาลเนี่ยจะมีการใช้ตำแหน่งในการยื่นขอประกันตัวไหมคะที่มีการพูดคุยกันวันนี้
เมื่อคืนนี้ผมติดต่อไปที่ศูนย์ทนายความนะครับติดต่อเพื่อจะถามว่าวันนี้กี่โมงผมจะได้มาให้กำลังใจนะครับเขาก็แจ้งว่าจะมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลเข้าใจว่าประมาณหกคนนะครับเตรียมพร้อมจะมาเป็น ประกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ